แล้วก็หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหก
หนึ่งห้าหนึ่งหก
ใช่
หนึ่งสี่ไม่เห็นออกเลยบอกหนึ่งห้าหนึ่งหกอีก มันออกสี่หก
ก็ไม่อยากให้ออกสีหก
แล้วมันออกอะไรล่ะครับ
มันออกนิดนึง
ออกอะไรล่ะ ฮะ ออกอะไร
มันออกนิดนึงนิดนึง
ออกนิดนึงอ๋อเลขสี่เนาะ แล้วหมาป่ามันจะทำไงต่อ
มันก็เสบตา มันก็มองอะไรไม่เห็น
น้ำมันเลย
ลูกแม่ แม่ตนที่ตาพ่อตนที่ตาลูกตนที่ตายายตน ภูเก็ตจะ ปันพัดปันพัดปันพัด กูน้ำจะอาบน้ำไปก็เราไปแม่ อะไร
เพลงอะไร
เพียงบูใหญ่
แล้วหมาป่ามันจะทำไงต่อ
หนูจะสวดมนต์
อ่ะสวดสิ สวดป้องกันโควิดก่อน สวดป้องกันนะ โอ้ไอเจนีนใสจังเลย สวดมนต์เลยครับ นะโม โมนา
เอา กระเดาน้ำให้มันเป็นฟองเลย
มันจะเป็นไหมล่ะ มันมีออกซิเจนมันก็มีฟอง
เห็นไหมมันเป็นฟองเลยดูตามนี่ไง
นั่นนะ
ดูตามนี่มันเป็นฟองนี่จะเป็นฟองเลย
กินได้ไหมล่ะ